วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการควบคุมหน้าจอระยะไกลเครื่องพิมพ์มัลติฟังก์ชันเลเซอร์สี CM สอง
สำหรับ รุ่น
สอง FDW มาฝากกันการสั่งการระยะไกลสามารถทำได้โดยการเชื่อมต่อแบบ
ค่ะ
network เท่านั้น ขั้นตอนแรกก็ให้เราเปิดเบราว์เซอร์และใส่เลข ไอ พี ของเครื่องพิมพ์ จากนั้นให้เลือกหัวข้อ Device แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็ให้เราเลือก Remote Operator Panel เลือกไปที่หัวข้อ External วี เอ็น ซี Connection
เลือก Allow จากนั้นให้เลือก Launch
จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ Advanced เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิก Proceed to เพื่อที่จะเข้าไปที่เลข ไอ พี นี้ เมื่อคลิกแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าจอของเครื่องพิมพ์ สามารถควบคุมระยะไกลได้เลย ทีนี้เรามาเรียนรู้ระบบการควบคุมกันค่ะ กด เอฟ หก เพื่อย้อนกลับเมนูก่อนหน้า กด เอฟ สี่ เพื่อกลับเข้าไปสู่หน้าโฮม กด เอฟ สาม เพื่อ Start เพียงเท่านี้คุณก็สามารถควบคุมเครื่องพิมพ์จากระยะไกลได้แล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ฉลาดเลือกเลือกแพนทั่มแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ